กำลังใจสำคัญ 3 บอส แฟนตัวจริงของบอสดาราดังแห่ง ดิไอคอนกรุ๊ป เริ่มต้นที่บอสแซมยุรนันท์กับคู่ชีวิตพุกมาริสา เวลาเปลี่ยนใจไม่เปลี่ยน กาลเวลาเปลี่ยนแค่ไหนแต่ใจก็ยังเหมือนเดิม 40 ปีผ่านไปใจก็ยังอยู่ที่เดิม โดยที่มีโซ่ทองของใจทั้งหมด 2 คน ซึ่งปัจจุบันก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคู่ชีวิตที่อยู่คู่กันมานาน ซึ่งเส้นทางความรักอมตะกว่า 40 ปี จากเพื่อนรู้จักที่เคยเมินสู่คู่แท้ ซึ่งทางด้านแซมก็ได้เล่าเส้นทางความรักว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กและกลับมาเจอกันอีกครั้งตอนที่งานรับเลี้ยงเพื่อนกลับมาจากเมืองนอก ซึ่งคุณด้านภรรยาก็มือตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน ก่อนที่จะแปรเปลี่ยนพัฒนาความสัมพันธ์คอยตามจีบตามตื้อ พอรู้ตัวกันอีกทีก็ขาดกันไม่ได้แล้ว โดยที่เคล็ดลับความรักอมตะก็คือต่างฝ่ายต้องดูแลซึ่งกันและกัน การที่ภรรยาเอาใจใส่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มัดใจฝ่ายชายได้ ถ้ารักกันมากพอแค่ยอมแพ้ให้กับคนคนเดียวจะเป็นอะไรไป ไม่ได้กลัวเมียแต่แค่เกรงใจมากกว่า แม้ว่าบางเรื่องก็ไม่ได้ถูกใจคุณภรรยาไปทั้งหมด แต่ก็เรียนรู้ที่จะรักกันมากพอที่จะหยิบสิ่งดีๆเข้าหากันดีกว่า ซึ่งทางด้านภรรยาก็มักจะพูดเสมอว่าเขาเป็นกองหลังที่ดี เขาจะไม่ล้ำเส้นออกไปในกองหน้า เรียกได้ว่าจะผ่านไปกี่ปี ความรักทั้งสองก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทางด้านบอสกันกตหาวรก็มีคู่แท้อยู่ข้างๆอย่างพลอยอัยดา สาวเก่งสุดขยันเก่งในด้านการทำธุรกิจนั่งแท่นทำธุรกิจกว่า 10 บริษัท เป็นผู้หญิงที่มากไปด้วยความสามารถ และเธอนั้นก็เป็นภรรยาที่ support สามีในทุกๆเรื่อง รวมทั้งยังเป็นคุณแม่ลูกสองที่ดูแลครอบครัวและลูกได้เป็นอย่างดี โดยที่เส้นทางความรักของพลอยและกันเริ่มต้นมาจากเป็นเพื่อนของบีมาติกา โดยที่หนุ่มกันนั้นเป็นฝ่ายเริ่มจีบไปก่อน และก็คบหาดูใจกันมา 8 ปี ก่อนที่จะตกลงปรงใจแต่งงาน ซึ่งหนุ่มกันก็ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาในวันแต่ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่คบกัน ซึ่งทั้งสองก็เป็นคู่รักที่ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน การเงินรวมถึงเรื่องครอบครัว โดยที่พลอยอัยดาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสามีกัน ชื่นชมในความเป็นคุณพ่อที่รักและก็เป็นห่วงลูกมาก จนคนบอกว่ากันนั้นเป็นสามีแห่งชาติเลยจริงๆ และปิดท้ายด้วยบอสมินพิชยา ที่หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอย่างเควิน ที่ใช้เวลาทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันกว่า 12 ปี ก่อนที่จะตัดสินใจขยับข้าม friend zone โดยที่หนุ่มเควินนั้นก็ยังถือว่าเป็นแฟนหนุ่มที่ทั้งหล่อและก็อบอุ่นสุดๆ คอยดูแลอยู่เคียงข้างมินพิชยาเสมอ ตลอดจนยังเป็น partner ในการทำธุรกิจด้วยกัน ซึ่งจุดที่หนุ่มเควินเอาชนะใจสาวมินได้ นั่นก็คือฝ่ายชายดูแลดีมาตั้งแต่ใช้สถานะคำว่าเพื่อน แม้ว่าจะมีจุดบางอย่างที่ฝ่ายชายทำไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ข้าม friend zone จนพอมาขยับสถานะสู่การเป็นคนรู้ใจ ก็เป็นอะไรที่ลงตัวมาก แม้ว่าจะขยับสถานะความสัมพันธ์มาเป็นแฟนกันแล้ว แต่หนุ่มเควินก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย support มินแบบเต็มที่ โดยที่ยึดอีกฝ่ายเป็นหลักไม่ว่าสาวมินจะอยากทำอะไร ก็ยังมีหนุ่มเควินอยู่ข้างหลังคอยสนับสนุน รอมา 12 ปีแล้ว รออีกนิดจะเป็นอะไรไป มองอนาคตร่วมกันจนถึงขั้นคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะขยับสถานะจากคนรู้ใจเป็นคู่ชีวิต ซึ่งทั้งคู่ก็พร้อมแล้ว เหลือแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น